สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับพบกับผมแชมเปี้ยนนะครับมาเหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับก็จะมาให้ทีเด็ดเต็มตีนกันนะครับแน่นอนนะครับวันนี้นี่วันอังคารนะครับก็เป็นศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับที่ คัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับโดยที่คู่มวยที่คัดมาเนี่ยมีทั้งหมด3รายด้วยกันเหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนที่จะไป ดูเรื่องของทีเด็ดเต็มตีนกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยใครที่อยากไปต่อยอดนะครับก็สามารถแอดไลน์ไปได้ไปที่ช่องเพิ่มเพื่อนนะครับพิมพ์ตัว A S I ข้างหน้าตัว P ตัว Y 222U นะครับ ASI ข้างหน้า PY 222U นะครับมาลุยกันนะครับวันนี้นี่ต้องบอกว่า มวยเนี่ยถือว่าเบียดหลายคู่เลยนะครับหยิบยกมาคู่แรกเลยแล้วกันนะครับเป็นตัวแรกคู่แรกของรายการเลยนะครับเด่นผาด่างแดงรถดีนะครับเจอกับทนายเจ้าเพชรน้ำหนึ่งสสปกรณ์นะครับพิกัดชก103ปอนด์เท่ากันทางด้านเด่นผาด่างชั่งได้ตามพิกัดนะครับส่วนเพชรน้ำหนึ่งเนี่ยนะครับมาชั่งได้ 104.1 นะครับลด 1.1 นะครับโดยที่คู่นี้เนี่ยเรทเปิดนะครับอยู่ที่เด่นผาด่างนะครับอยู่ที่เด่นผาด่างนะครับเป็นต่อ 5-4 นะครับพื้นเพฟอร์มหลังคู่นี้เป็นอย่างไรนะครับไปดูกันหน่อยนะครับทางด้านเจ้าเด่นผาด่างแดงรถดีเนี่ยมวยเข่านะครับเกาะในล็อกรัดมาตีดีนะครับไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงฟอร์มหลังก็มี4ฟอร์มหลังเนี่ยแพ้2ชนะ2ล่าสุดเนี่ยแพ้กับฉลามชนมาส่วนทางด้านเพชรน้ำหนึ่งนะครับสสปกรณ์นะครับหรือว่าปกรณ์พรชัยตัวเดียวกันนะครับมวยจากสุรินทร์ซ้อมอยู่ที่วิรยุทธ์ฟาร์มนะครับก็มวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับแล้วก็เคยชนะมาแล้วด้วยสำหรับไอ้เจ้าเพชรน้ำหนึ่งนะครับล่าสุดเนี่ยชนะน็อกทางด้านเพชรภูไทยดับรันสารคามมานะครับช่วงหลังก็มีแพ้น็อกชนะน็อกแล้วก็ชนะคะแนนมานะครับอ่ะ ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าคราวนี้น่าจะไม่เหมือนเดิมนะครับชอบไปที่นั่นในเจ้าเด่นผาด่างแดงรถดีนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ซ้อมพอหลักบุญด้วยนะครับช่วงหลังก็โอเคพอหลักบุญอาจจะชนะบ้างแพ้บ้างแต่ก็ถือว่าเป็นค่ายที่ภูธรที่มีคุณภาพแหละนะครับมาถึงรายที่2นะครับที่หยิบยกกันมานะครับเป็นคู่รองของรายการนะครับทางด้านไอ้เจ้ามังกรเหล็กเปิ้ลนครนะครับเจอกับทางด้านเหนือพยัคฆ์ไฟเตอร์มวยไทยคู่นี้พิกัดชก110ปอนด์เท่ากันนะครับทางด้านมังกรเหล็กเนี่ยมา 110.1 นะครับลดจุด1ส่วนทางด้านเหนือพยัคฆ์เนี่ย 110.2 ลดจุด2ต้องบอกว่าลดคนละนิดคนละหน่อยนะครับแล้วก็รูปร่างเนี่ยปาดหัวตัวเท่าเลยคู่นี้นะครับเลทเปิดเนี่ยอยู่ที่เหนือพยัคฆ์ต่อรองนะครับใครต่อรองนะครับก็สูสีอ่ะนะครับเลทเปิดแบบนี้นี่เบียดเบียดเลยนะครับโดยคู่นี้นะครับทางด้านเจ้ามังกรเหล็กเนี่ยนะครับก็มวยจากนครศรีธรรมราชนะครับแต่มาซ้อมอยู่ที่ค่ายเดชรัตน์นะครับมีพี่หลวงนะครับมีพี่หลวงแล้วก็มีอาจารย์สุรัตน์นะครับดูแลการฟิตซ้อมอยู่นะครับเป็นประเภทมวยเข่านะครับสาดแข้งนะครับขวาคอล็อกรัดมาตีดีนะครับแต่ฟอร์มช่วงหลังเนี่ยมีแพ้ยอดกตัญญู2ไฟต์นะครับแล้วก็ชนะยอดเอกล่าสุดชนะฮาร์ด กอรุ่งธนเกียรติมานะครับส่วนทางด้านในเจ้าเหนือพยัคฆ์ไฟเตอร์มวยไทยนะครับหรือว่าเบิกเลิกยิมวอสังประภัย1ปฐพีแดงพนมดงรักตัวเดียวกันนะครับมวยจากสุรินทร์นะครับก็มวยขวาจังหวะมือครบเครื่องสาดแข้ง สับศอกดีเหลี่ยมเชิงดีเข้าก่อนออกตัวได้นะครับฟอร์มหลังมีชนะคะแนนจิ๊กซอแพ้คะแนนเพชรมาวินแล้วก็แพ้คะแนนแหลมโพคือมาเจอมวยจากค่ายสิงห์มาวินเนี่ยที่ซ้อมอยู่สิงห์มาวินเนี่ยแพ้หมดนะครับช่วงหลังแพ้หมดนะครับแต่จริงๆผมมองก็เป็นนักมวยที่แกร่งและก็เก่งนะครับต้นไปก่อนนะครับผมชอบไปที่เหนือพยัคฆ์ไฟเตอร์มวยไทยแล้วกันนะครับแล้วก็มาถึงคู่เอกนำรายการนะครับเป็นคู่ของทางด้านเจ้าหนึ่งอุบลนะครับหนึ่งอุบลออัจฉริยะนะครับใช่ไหมนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนใช่เจอกับสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับ131ปอนด์เท่ากันหนึ่งบนนะครับมา 130.9 ขาดจุด1ส่วน2คมเนี่ย 130.5 นะครับลดขาดจุด5ขาดคนละนิดคนละหน่อยนะครับเป็นทางด้านในเจ้าหนึ่งอุบลที่ลอยกว่าแต่น้ำหนักเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นน้ำหนักของทางด้านไอ้เจ้าสองคมนะหนึ่งบนเนี่ยต่อยประมาณสัก128 129กำลังดีนะครับอันนี้ก็ปล่อยๆขึ้นมานะครับแต่เลทเปิดอยู่ที่หนึ่งบนต่อ74ตั้งแต่ย้ายมายังไม่ชนะใครเลยนะครับยังไม่ชนะใครเลยซึ่งก่อนหน้านี้ผมมองว่าเป็นนักชกที่โอ้โหน่าจะเป็นนักชกที่มีแววที่ดีมากๆเลยนะครับแม้ว่าล่าสุดเนี่ยจะชนะไอ้เจ้าดาวินลันนักชกชาวกัมพูชามาแต่ก็ยังวัดอะไรไม่ได้หรอกนะครับส่วนสองคมนี่ก็ต้องบอกว่ามีชนะน็อกตีโต้แล้วก็แพ้น็อกให้กับทางด้านสมิงเดชปะทะไปทีผมยังชอบทางด้านหนึ่งอุบลมากกว่าอ่ะจัดไปที่หนึ่งอุบลศิษย์เชฟบุญธรรมเดิมหรือว่าออัจฉริยะนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมย้ำให้หน่อยนะครับผมให้3รายเนี่ยนะครับที่เด็ดเต็มเตียงผมเนี่ยมีเด่นผาด่างรายแรกนะครับรายที่2ไปที่นั่นเจ้าเหนือพยัคฆ์แล้วก็รายที่3ไปที่ทางด้านหนึ่งบนศิษย์เชฟบุญธรรมนะครับนี่คือที่เด็ดเต็มเตียงผมแชมเปี้ยนที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้นะครับยังไงฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกๆช่องทางเลยวันนี้ผมแชมเปี้ยนลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ